คุณผู้ชมคะวันนี้ส้มยังคงอยู่ที่บ้านเข็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะซึ่งในวันนี้จะพาไปทานอาหารเฉพาะถิ่นของชาวม้งที่เรียกว่าพิซซ่าม้งแต่จะมีความอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวตามส้มไปเลยค่ะ
พิซซ่าม้งหรือจั๋วเป็นอาหารประจำถิ่นของชาวไทยภูเขาเผ่าม้งจะทำขึ้นหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อให้คนในครอบครัวได้ทานเหมือนเป็นขนมหรืออาหารว่างเคล็ดลับความอร่อยของพิซซ่าม้งคือการนำเอาข้าวพันธุ์พื้นถิ่นอย่างข้าวเหนียวลืมผัวมาเป็นวัตถุดิบหลักของการทำเพราะจะทำให้กลิ่นหอมให้รสชาติหวานมัน
จริงๆสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะมี การต้องเดินทางไกลหรือจะไปทำอะไรที่มันไกลๆนะครับเราก็จะ ตำพิซซ่าเนี่ยนะก็ เพราะว่าเราตำพิซซ่าแล้วก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเหมือนอาหารแห้งแล้วเราก็สามารถพกพาไปกินหลายวันได้ ครับแล้วก็หรือว่าจะมีภาวะสงครามอะไรเงี้ยสมัยก่อนก็ตำแล้วก็พกเป็นอาหารไปครับ ห่วงเทศกาลปีใหม่เราก็จะมีกันตำเกือบทุกบ้าน ก็เลยเป็นประเพณีมา จนถึงทุกวันนี้แล้วก็ ไว้สำหรับต้อนรับแขกที่ไปไปมาๆแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับ
พี่กองคะอันนี้คือใบอะไรคะที่เราจะนำไปทำกับพิซซ่าม้ง
อันนี้ภาษาม้งเขาเรียกว่าบลงเจ
อ๋อค่ะ
แต่ภาษาไทยเราก็จะเรียกเล่นๆกันว่าใบฉลาด
ใบฉลาดอ๋อชาวม้งก็จะเรียกว่าใบฉลาด
<laughs> เพราะว่ามัน ค่ะแต่ว่าภาษาม้งจริงๆเขาเรียกว่าบลงเจ
แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไรสำหรับพิซซ่าม้งอะคะ
เรา เอาไปไว้ห่อค่ะ
อ๋อ
พับให้มันห่อให้มันอยู่ตัว แล้วเราจะกินเมื่อไหร่เราก็เอามาย่าง
นี่คะอย่างไข่ต้มเนี่ยเราเอามาทำอะไรบ้างคะ
ไข่เราก็เอามาใช้แทน ทากระด้งเนี่ยไม่ให้มันติด
ก็คือเอาไข่แดงที่ได้เนี่ยมาทากระด้ง
กระด้ง ใช่ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ทามือด้วย
เพื่อว่าเวลา
แล้วก็เวลาเราเอาไปตำมันจะเหนียวมากแล้วก็จะได้ไม่ติดกระด้งแล้วก็ไม่ติดมือเราด้วย
ก็เป็นอีกภูมิปัญญาหนึ่งที่เราใช้กันมานานแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราลองชิมนี่น่าจะสุกแล้วแหละน่าจะโอเคแล้ว หอมค่ะเพราะว่ามันเป็นข้าวใหม่ด้วยแล้วก็เพิ่งออกจากเตาเลย
ค่ะ
เดี๋ยวที่เหลือขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการตำให้ละเอียดนะคะ
การทำนั้นจะเอาข้าวเหนียวที่สุกแล้วมาตำด้วยอุปกรณ์พิเศษ ที่ชาวม้งเรียกว่าดากะเด้า เป็นรางไม้และไม้ตำที่ทำขึ้นสำหรับการทำพิซซ่าม้งโดยเฉพาะค่ะ โดยผู้หญิงจะเริ่มเป็นคนนวดข้าว ส่วนผู้ชายจะเป็นคนออกแรงตำ ถือเป็นขั้นตอนที่ต้องอาศัยความสามัคคีของคนในครอบครัวและคนในชุมชนค่ะ
ตำให้ไวๆ ก่อนที่มันจะเย็นเนี่ยมันจะ ต้องเละก่อนที่มันจะเย็น
เลยต้องใส่อะไรตำไปมันจะยิ่งเหนียวอะค่ะพี่
เหนียวแล้วก็ จะไม่มีเม็ดข้าวเลย จะเหลือแต่แป้งที่ติดกัน เวลาเราไปย่าง แล้วดึงออกมามันก็จะยืดเหมือนพิซซ่านะครับเขาก็เรียกว่าพิซซ่าม้งนะครับ
เมื่อเม็ดข้าวแตกละเอียดเหนียวเป็นแป้งแล้ว จากนั้นก็จะนำมาห่อใบบ่องเจ้ เคล็ดลับที่จะทำให้แป้งมีความหอมอร่อย
ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ หยิบกันแบบร้อนๆเลย
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปย่าง
ย่างต่อ
ย่าง
เราใช้ใบ ฉลาดเนี่ยห่อ
ใบฉลาด
นะคะ
ปกติ
ก็พับง่ายๆอย่างนี้เลย
ก็กดลงไป
ใช่ครับใช่ให้แบนๆหน่อยนะครับ แต่เราไปย่างความร้อนจะได้เท่ากัน
โอเคค่ะ
ไปแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เอาไปย่างต่อแล้วก็มารอชิมกันนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหน
ก็เดี๋ยว
ความร้อนจากเตาถ่านจะทำให้แป้งค่อยๆฟูตัวขึ้น และจะได้พิซซ่าหน้าตาแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นพิซซ่าม้งที่กรอบนอกนุ่มใน รับประทานคู่กับน้ำผึ้งหรือน้ำอ้อย เป็นความอร่อยที่ชาวม้งส่งต่อกันมานานนับร้อยปีแล้วค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาแล้วก็เป็นเทคนิคอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความภาคภูมิใจมา เพราะว่าคนม้งในสมัยก่อนเนี่ยขนมอะไรเขาจะไม่มีเนาะเขาก็เอามาใช้แทนขนมเนี่ยแหละเป็นอาหารว่างอะไรเงี้ย
เป็นอาหารมงคลด้วยไหมคะ
ได้ครับเพราะปีใหม่ที่เราจะตำกันทุกบ้าน
อ๋อไม่ได้กินกันได้ทุกช่วงแต่ว่าปัจจุบันก็จะหากินในช่วงปีใหม่
ใช่ครับ เราจะนิยมมาตำช่วงปีใหม่เพราะหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นอาหารว่างเป็นอาหารต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วย
อีกหนึ่งเกร็ดประวัติศาสตร์ของพิซซ่าม้งที่ควรรู้ คือเมื่อ 50 ปีก่อนมีการสู้รบกับกลุ่มคอมมิวนิสต์บนพื้นที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ชายชาวม้งที่ถูกคัดเลือกให้เป็นทหารอาสา จะเอาพิซซ่าม้งพกติดตัวไปเป็นเสบียงประทังชีวิต เพราะเป็นอาหารที่อยู่ได้นานถึง 7 วัน แต่ทุกวันนี้จะมีโอกาสได้รับประทานกันในช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าว และในช่วงปีใหม่เท่านั้น ถือเป็นอาหารพื้นถิ่นที่หาทานได้ยากในปัจจุบัน